ครับสวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนนะครับ คลิปนี้จะมาพูดถึง การคุมโคนทุเรียนนะครับ ถ้าคุมเยอะเกินไปจะเกิดปัญหาอะไรนะครับ ต้นนี้นะครับเป็นทุเรียนประมาณ เจ็ดแปด เดือนนะครับของผม คือก่อนหน้านี้ช่วงที่ว่าเข้าหนาวใหม่ๆนะครับ ผมได้คุมโคนทุเรียนโดยใช้หญ้านะครับ หญ้าสดคุมแบบทีนี้มันหนาเกินไปนะครับตอนนี้ก็คือเกิดปัญหาคือใบเหลืองนะครับ นะครับนี่คือใบมันเหลืองนะครับ ก็คือปัญหาก็คือพอมันหนาแล้วเวลาผมรดน้ำนะครับ น้ำลงไปไม่ถึงดินนะครับ นี่ครับ น้ำลงไม่ถึงดินแล้วทีนี้ เกิดปัญหาคือดินเนี่ยเริ่มแห้งนะครับผมเริ่มแห้ง แต่ว่าก่อนถ่ายคลิปนะครับวันสองวันมานี้คือฝนตกนะครับผม ก็ รอดูว่าต้นมันจะจะฟื้นหรือเปล่านะครับ แต่ก็น่าจะฟื้นขึ้นขึ้นมานะครับผม ผมคุมหนาไปหน่อยนะครับตอนนี้ผมได้เอาหญ้าออกมาแล้วนะครับ คุมหนามากนะครับ นะครับ ส่วนต้นอื่นๆผมไม่ได้คุมนะครับก็ก็ปกตินะครับแต่ต้นนี้คุมหนาไปหน่อยนะครับผม เพราะว่าต้นนี้มัน มันเป็นเป็นดินเหนียวนะครับดินที่ไร่ของผมเป็นดินเหนียวพอถึงหน้าแล้งคือดินหน้าดินจะจะแข็งมากนะครับก็เลยต้องคุมดินเพื่อรักษาความชื้นนะครับผม แต่ผมไปคุมเยอะไปหน่อยนะครับผมก็เลยเกิดปัญหาขึ้นมานะครับ ทำให้ทุเรียนได้รับน้ำไม่เต็มที่เท่าไหร่นะครับผมก็เลยเกิดใบเหลือง เดี๋ยวผมจะพามาดูต้นอื่นๆนะครับ ต้นนี้เป็น อ่า ต้นทุเรียนที่เขา ผมไปซื้อแล้วเขาแบบประมาณว่าเหมือนจะเหมือนแถมนะครับเหมือนแถมมาเขาไม่คิดตังค์ต้นหนึ่งนะครับ ไม่ค่อยสวยเลยครับแต่ว่าตอนนี้ก็เริ่ม แตกยอดแตกอะไรขึ้นมานะครับเริ่มแตกยอดขึ้นมาใหม่ อันนี้ต้นนี้เอามาซ่อมได้สองไม่ไม่ถึงสองเดือนครับประมาณเดือนครึ่งนะครับผม นะครับ ส่วนต้นนี้ นะครับ ต้นนี้ไม่ได้คุมนะครับอันนี้ก็เป็นก็จะมีหญ้ามีอะไรขึ้นบ้างนิดหน่อยนะครับแต่ว่าผมยังไม่ได้ ดึงออกนะครับ นะครับ ต้นนี้ก็จะใบแตกยอดใหม่ขึ้นมานะครับ นะครับ ก็จะใบใบเก่าก็จะ เป็นจุดเป็นไรหน่อยนะครับก็ไม่เป็นไรครับเพราะว่าใบใหม่เราออกมาแล้วเดี๋ยว เรารักษาใบใหม่ไว้แทนนะครับ ก็เดี๋ยวใบเก่าเดี๋ยวเขาก็ร่วงนะครับ นะครับ นะครับเพื่อนๆฝากถึงเพื่อนๆนะครับที่ จะคุมโคนทุเรียนนะครับ อย่าคุมเยอะนะครับเดี๋ยวจะเกิดปัญหาเหมือนผมนะครับ คือน้ำลงไม่ถึงดินนะครับแล้วก็ ทุเรียนเขา ดูดน้ำได้ไม่เต็มที่นะครับผม โอเคครับเพื่อนๆขอบคุณที่รับชมและติดตามนะครับสวัสดีครับ